ปัจจุบันพื้นที่ลุ่มน้ำมักประสบปัญหาจากการจัดการแหล่งน้ำ ประสบปัญหาจากการบริหารจัดการที่ขาดประสิทธิภาพ ส่งผลต่อชุมชนในรูปของปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฝนแล้ง จากปริมาณน้ำที่กักเก็บได้น้อย โดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำ เนื่องจากการขยายตัวของชุมชนในพื้นที่
คือปกติก็เดือนมิถุนาเขาก็ทำหว่านกล้า นะครับตกหว่านกล้าก็สิงหา มิถุนากรกฎา ไปเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยมันก็ปลูกเสร็จแล้วเพราะว่ามันเป็น ถ้าเทศบาลตำบลรอบนอกเขาส่วนมากเป็นการเกษตรเยอะ ของเราทำนาไหมก็มีเป็นบางส่วนส่วนมากตำบลเวียงเนี่ย การค้าขายเยอะ ตำบลแม่ตำเป็นบางส่วนทำนา งบประมาณการใช้น้ำถ้าพูดถึงตำหลักแต่ของชาวนาหรือว่า ของท้องถิ่นก็อยู่ที่ของชาวนามีนามากน้อยเพียงใดเนาะอย่างเราตอนนี้เรามี100 ไร่เนี่ย แล้วของหนูมีเท่าไหร่ของหนูมี10 ไร่ ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะค่าทุนสูงไหมก็ไม่สูงถ้าเรามี100 ไร่ดิแล้วเกิดปัญหาน้ำไม่มีแล้วทำยังไงก็ รอจนกว่ามีน้ำฝนรอมีน้ำฝนที่ตกลงมาถึงทำนาได้ถ้าสิ้นสุดปี เดือนสิงหาแล้วเขาก็ไม่ทำของชาวนาเทศบาลเมืองพะเยาผมจะไปส่งตำบลแม่ตำ บ้านตำ แบ่งกันแบ่งโซนกัน น้ำไม่ส่งมาไม่มีใช้ไงล่ะ เอาน้ำแบบไหนน้ำยังไง คือมีรถน้ำเอารถน้ำเนี่ยไปบริการประชาชน ตัวเองเป็นผู้นำท้องถิ่นท่านนายกครับ วันนี้ลูกน้องอ่ะบ้านมีกี่หมู่บ้านที่ต้องการน้ำเขาก็มีแผนที่ให้เราถ้าในเขตเทศบาลเนาะ เขาก็ คือแต่เราไม่ได้บริการนะ ถ้าน้ำไม่มีอุปโภคบริโภคเราบริการน้ำถ้าเกิดกรณีไม่มีน้ำทำนา เนาะเขาก็รอน้ำฝน แต่ไม่เกินเดือนสิงหา ถ้าหมดเดือนสิงหาเขาก็ไม่ทำ ส่วนมากพะเยาเขาทำนา กี่ครั้ง ส่วนมาก2 ครั้ง แล้วก็ถามว่า ทำไมถึงมีภัยแล้ง ก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมแล้วประชุมอีกปีนี้นะ ให้ประกาศให้ประชาชนชาวนาการเกษตรกรนะห้ามทำนาปรัง เดี๋ยวทำนาปรังแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ทำนาปี ทำไมถึงไม่ได้ทำนาปีเพราะไม่มีน้ำ ก็อยากการเกษตรกรรมเกษตรกรเนี่ยไม่อยากให้ทำนาปรัง แต่ชาวบ้านก็ทำกันเยอะปลูกถั่วปลูก แตงโมปลูกแคนตาลูปปลูกพืช
ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำมักสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝน และความสามารถเก็บกักน้ำของพื้นที่ โดยแต่ละกลุ่มน้ำย่อยมีพื้นที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งแม่น้ำอิงก็เป็นอันดับสุดท้ายตามความสามารถในการกักเก็บน้ำ ร้อยละ 6.34